สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จมาให้ชมอีกตามเคยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์แปลกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็บมือนะครับ ตุ๊กตาใหญ่ สังกระจายนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ เราไปชมองค์แรกเลยนะครับ เป็นองค์นี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เล็บมือนะครับ จะออกขาวหน่อยนะครับ ตรงนี้ เก่ามากเลย องค์นี้จะมีรอยบินนิดนึงครับ มีฐานสองชั้น ด้านข้างจะมีคาบนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับตรงนี้ เป็นพิมพ์เล็บมือ เป็นสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อท่านจะออกเป็นงาแล้วนะครับตรงนี้ เป็นเนื้อพระสมเด็จนะครับตรงนี้แขนจะกลม ขาท่านจะโค้งนะครับ เป็นพระพิมพ์เล็บมือ สมเด็จพิมพ์เล็บมือ ไปดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับองค์นี้ นี่ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็บมือ แต่พระองค์นี้จะมีเม็ดจุดนะครับรอบข้างนะ นี่เม็ดจุดจุดจุด เป็นพิมพ์แปลกนะครับ แต่เนื้อมันจัดเลยนะครับตรงนี้ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับตรงนี้ ไปดูใกล้เลยนะ พระท่านจะมีรอยลานนะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะครับตรงนี้ ด้านล่าง จะไม่ค่อยชัดนะครับเป็นฐานบัวหรือเปล่าครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลย ขอบข้างนะครับ เนื้อท่านจะมัน เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับตรงนี้ ไปองค์ต่อไปอันนี้เป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ อันนี้จะลงชาติมานะองค์นี้ เนื้อท่านจะหนึกนะครับตรงนี้ จัดเป็นพระที่ดูง่ายนะให้เป็น ตุ๊กตาใหญ่วัดระฆังนะ ไปอีกองค์หนึ่งก็ได้ องค์นี้เป็น สังกัจจายนะครับเป็นพิมพ์สังกัจจายนะครับวัดระฆัง มองไปจะรู้แล้วนะครับเป็นสูตร เป็นสูตรวัดระฆังนะครับเนี่ย เป็นสูตรสมเด็จนั่นเองนะครับ ด้านหลัง มีมัน มีรอยยุบของมวลสารนะครับนี่ เป็นสังกระจายวัดระฆัง นี่ก็เป็นพิมพ์ เล็บมือนะครับ ด้านหลังจะ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ถือว่าเนื้อสวยจัดเลย แถดูง่ายครับตรงนี้ เป็นพิมพ์เล็บมือครับ ด้านหลังจะ นูนครับ ไปอีกพิมพ์หนึ่งนะครับตรงนี้ นี่เป็นฐานสองชั้นครับมีซุ้มประตูนะครับตรงนี้ หน้าอกท่านจะมีขีดอยู่สองสามขีดนะ ขยายจะดูใกล้ๆ เนื้อจัดมากตรงนี้นะ มีรอยล้านนะครับตรงนี้ เป็นพิมพ์เล็บมือ จะมี เม็ดเม็ดเม็ดนะครับตรงนี้เม็ดดำนะ เม็ดมวลสารนะครับ พระสมเด็จก็จะมีความหนึบ ความนุ่มนะครับพระ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เจนเม็ดมวลสาร ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระพิมพ์แปลกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พระสมเด็จท่านก็ สร้างหลายพิมพ์นะครับ เป็นร้อยกว่าพิมพ์นะครับ แต่ พิมพ์ที่เขานิยมก็มี สี่ห้าพิมพ์นะครับ แต่พระสมเด็จของท่านจะสร้างเยอะ แปดหมื่นกว่าองค์นะครับ แล้วก็มีหลายพิมพ์ด้วยนะครับ ผมก็มาเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่เอามาให้ชมนะครับ อันนี้ท่านก็จะรอพิมพ์ วัดพับมานะครับ ศิษย์อาจารย์กันก็จะ สร้างมานะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะเอาพระ พิมพ์พระรอดพิมพ์นางพญามาชมนะครับ วันนี้ก็ต้อง ลาก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ